ก็ยังกลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยครับทุกทุกท่าน เอฟ ซี เบนเทบอลทักทายสวัสดีครับ สุดยอดและยอดเยี่ยมมากครับช่วงนี้ผลงานเบนเทบอลมันช่าง top form และยอดเยี่ยมสุดๆครับใครตามเบนเทบอลช่วงนี้ไม่บวกไม่หวานไม่ฉ่ำจะเอากระโถนตีกับบานให้ครับโอ้โห หน้าคลิปหน้าช่องเมื่อวานนี้สรุปผลงานให้ก่อนเลยก่อนที่เราจะมาว่ากันกับแนวทางทัศนฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เบนคัดสรรและนำมาเสริมให้แนวทางทัศนฟุตบอลเมื่อวานนี้เบนจัดสรรและวางไว้ให้ในหน้าคลิปในหน้าช่องสามนะครับมาเข้มเข้มวินวินสองนะครับแล้วก็หลุดเพียงหนึ่งเท่านั้นคู่ที่มาเข้มเข้มวินวินนะครับแบบเห็นได้ชัดเลยคือคริสตัลพาเลซเมื่อวานนี้เปิดบ้านเบียดชนะลิเวอร์พูลหยุดสถิติชนะรวดในพรีเมียร์ลีก ของลิเวอร์พูลได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งและก็ให้มองบนเชลซีเชลซีเปิดบ้านแพ้ให้กับไบรตันแอนด์โฮฟไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับโดนใบแดงด้วยส่วนคู่ที่หลุดไปขุดไม่ขึ้นแล้วคือแมนยูชนะเชลซีมาสร้างความมั่นอกมั่นใจแต่ก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อสามหน้าคลิปหน้าช่องให้สามมาสองหลุดหนึ่งบวกลบคูณหารแล้วยังอยู่ในทิศทางที่ผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวกส่วนในบ้านเมื่อวานนี้เดี๋ยวเบนซ์ขึ้นผลงานให้ดูในพี่บ้านแดงพี่ยูตามนี้เลยนะครับส่วนบ้านดำผลงานเมื่อวานนี้เดี๋ยวเบนซ์จะ ทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ไปดูได้เลยเพราะว่าไล่มาตั้งแต่รอบบอลบ่ายบอลเจลีกเน้นการันตีสามตัวชุดอัลบั้มสามก็หวานเจี๊ยบรวมไปถึงรอบบอลดึกเน้นสองตัวชุดอัลบั้มสามก็หวานเจี๊ยบและแนวทางอีกมากมายแบบหวานฉ่ำๆหม่ำจุกๆกันเลยทีเดียวครับก็ยินดีและก็ดีอกดีใจกับสมาชิกทุกๆท่านที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านที่ตามเบนเทพบอลช่วงนี้ด้วยครับช่วงกำลัง top form ใครได้ตามก็ถือว่าโชคดีใครไม่ได้ตามก็ตามเถอะครับใครไม่อยากพลาดใครที่รับฟังรับชมอยู่ในหน้าช่องอย่างเดียวก็เปิดอกเปิดใจเข้ามาครับพร้อมดูแลพร้อมยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านอยากบวกอยากหวานเปิดใจและตามเข้ามาบ้านดำปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เขียนไปให้แบบชัดเจนเพียงพี่น้องทุกท่านเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จหรือดูได้อีกหนึ่งช่องทางในใต้คอมเมนต์ส่วนบ้านแดงพี่ยูขึ้นให้ตามนี้แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามา รวมไปถึงดูได้ที่ใต้คอมเมนต์อ่ะไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้จำสโลแกนวันอาทิตย์เราได้ไหม วันอาทิตย์สีแดงมันแยงตาบังคับถอนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้สามทีมเน้นๆกันก่อนครับไปมองที่ สองคู่แรกขอไปโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มีอยู่สองคู่ครับไปมองที่คู่แรกกันก่อนเลยคิกออฟเวลาสองทุ่มตรงครับ ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าครับวันนี้จะเปิดวิลล่าปาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวฟูแลมก่อนเกมเขายกให้กับแอสตันวิลล่าครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าฟูแลมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือวันนี้น้อยๆถ้าแอสตันวิลล่าหลุดออกเสมอตัวชาไปหนึ่งข้างสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศนัดนี้แอสตันวิลล่าสมควรต้องเปิดบ้านเบียดชนะเก็บสามแต้มเพื่อเก็บสามแต้มแรกในพรีเมียร์ลีกได้แล้วเบนแนะนำเชียร์ที่แอสตันวิลล่าครับวันนี้น้อยๆจะเปิดบ้านไม่แพ้ก็ต้องยอมรับครับว่าผลงานแอสตันวิลล่าภายใต้การนำทีมของอูไนเอเมรี่ณฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกไม่ดีครับเพราะว่าออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกห้าเกมยังไม่ชนะใครมาเลยเป็นการเสมอสามเกมและก็แพ้ไปสองเกมเกมนัดล่าสุดในลีกคือการเสมอกับซันเดอร์แลนด์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนนัดล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือปะคือการเปิดวิลล่าปาร์คเบียดชนะโบโลญญามาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของฟูลแลมครับผลงานการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกถือว่าดีพอประมาณเพราะออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกมาห้าเกมเป็นการชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมเกมนัดล่าสุดกลางสัปดาห์คาราบาวครับคือการเปิดบ้านเบียดชนะเครบบิดยูไนเต็ดมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าวัดกันด้วยการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกเป็นทางฟูลแลมที่ดูดีกว่าแต่เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปแอสตันวิลล่าภายใต้การนำทีมของอูไนเอเมรี่ฟอร์มในปีนี้มาตรฐาน drop ลงเยอะการนั้นเกมนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเล่นในถิ่นฐานตัวเองประกอบด้วยฟูลแลมในการออกไปเป็นเกมเยือนไม่ดียังมองว่าวันนี้เบนเชื่อใจแอสตันวิลล่ามากกว่าน้อยๆจะเปิดบ้านไม่แพ้และมีโอกาสเบียดชนะและเก็บสามแต้มเชียร์แอสตันวิลล่าไปได้เลยครับคู่แรกที่น่าเชียร์มาลุยและมามองกันต่อคู่ที่สองขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับคิกออฟเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลก่อนเกมเขายกให้กับอาร์เซนอลครับวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่โจทย์เปิดมาเหนือกว่านิวคาสเซิลพอประมาณคืนนี้อาร์เซนอลต้องบุกไปบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปเบนแนะนำให้ซื้อสองมุมมองสองหน้าอย่างนิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์ปาร์คครับวันนี้นิวคาสเซิลจะปิดประตูแพ้การันตีว่ามีแต้มแน่ๆครับไม่หนึ่งแต้มก็สามแต้มถ้า วัดกันด้วยผลงานการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกก็ต้องยกให้กับอาร์เซนอลเพราะว่า ห้า เกมหลังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษการออกสตาร์ทของนิวคาสเซิลชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นและเสมอไป สาม เกมแพ้ หนึ่ง เกมโดยภาพรวมแล้วเบนซ์มองว่าผลงานของนิวคาสเซิลกำลังเข้าฝักเข้าฝานัดล่าสุดในบอลถ้วยคาราบาวครับเปิดบ้านชนะแบดฟอร์ดไป สี่ ประตูต่อหนึ่งส่วนทางอาร์เซนอลครับนัดล่าสุดในบอลถ้วยคาราบาวครับคือการบุกไปเยือนพอร์ตเบลและชนะมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์วัดกันโดยภาพรวมเมื่อวานนี้พระรองพยองเดชแล้วตัวความพร้อมหลักๆของนิวคาสเซิลและก็อาร์เซนอลยังอยู่กันครบ นิวคาสเซิลนำทัพมาโดยนิกเวอร์เทอร์มาเดอร์โตนาลี่โชลิงตันบูโน่กิมาไลจาร์ลอบเมอร์ฟี่กอร์ดอนอย่างนี้นะครับส่วนทางอาร์เซนอลนำทัพมาโดยดีแคทไลท์ชูบีเบนดี้โอเดกาชาก้าเยอเคเลสรวมไปถึงเอเซ่มองแล้ววันนี้โอกาสจบเจ้าเย้ากันไปมีสูงการันตีเชียร์นิวคาสเซิลครับวันนี้มีแต้มแน่ๆในบ้านตัวเอง ปิดท้ายสวยๆเบนขอไปมองที่ลาลิก้าสเปนครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจคิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดก่อนเกมเขายกให้กับบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดโจทย์มาเหนือกว่าเรอัลโซเซดัดเยอะพอประมาณคือวันนี้น้อยๆบาร์เซโลนาต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องไปคิดหนักขนาดนั้นครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือมาขวางตอนนี้แนะนำเชียร์บาร์เซโลนาไปได้เลยครับและอีกหนึ่งเหตุผลคือคู่ปรับตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริดในค่ำคืนที่ผ่านมาในดาร์บี้แมตช์เมืองมาดริดสะดุดแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดมา ห้าประตูต่อสอง วันนี้ บาร์เซโลนาสมควรต้องเก็บสามแต้มเพื่อจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงลาลิก้าสเปนแล้ววัดกันโดยภาพรวมบาร์เซโลนาดูดีกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเกมรุกณปัจจุบันนะครับคุณภาพเกมรุกขาดเพียงตัวเดียวเท่านั้นคือรามินยาเมานอกนั้นอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้ราฟินยามาคัสแรดฟอร์ดที่ผลงานดีๆรวมไปถึงณฤดูกาลก่อนวัดกันด้วย head to head ที่เจอเจอกันเป็นทางบาร์เซโลนาที่เปิดบ้านถล่มเรอัลโซเซดัดไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์วันนี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะและอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจคือในการที่เรอัลโซเซดัดออกไปเป็นเกมเยือนในลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้สามเกมยังไม่ชนะใครมาเลยเป็นการแพ้สองและเสมอหนึ่งเกมนัดล่าสุดบุกไปเยือนเรอัลเบติสและโดนเรอัลเบติสถล่มมาถึงสามประตูต่อหนึ่งวันนี้ยังมองว่าบาร์เซโลนาน่าจะเคลียวง่ายสบายสบายครับนี่คือสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ในหน้าคลิปในหน้าช่องกันก่อนเบนยังย้ำอีกเช่นเคยครับว่าสามทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรจะประกอบไปด้วย แอสตันวิลล่า นิวคาสเซิล บาร์เซโลนาครับแนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้เราไปเจอเจอกันในหมู่บ้านยังย้ำอีกเช่นเคยครับพี่น้องทุกท่านเข้าหมู่บ้านฟุตบอลแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอให้พี่น้องทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ